วันนี้ธัญมาเตือนภัยค่ะสาวๆท่านไหนนะคะที่มีปัญหาหน้าห้อยคล้อยย้อยอย่านวดหน้าด้วยกัวซาแบบนี้เด็ดขาดเพราะมันจะทำให้ผิวหน้าห้อยย้อยกว่าเดิมเวลาที่เราใช้กัวซาเนี่ยอย่าจับเป็นแนวตรงแบบนี้นะเพราะถ้าวางเป็นแนวตรงแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้โกยเนื้อได้ไม่หมดควรที่จะวางเอียงแนวเฉียงแบบนี้ค่ะจะทำให้โกยเนื้อบนใบหน้าเนี่ยเก็บกรอบหน้าได้หมดนะคะแล้วก็ท่าต่อไปเลยคือเวลานวดหน้าอย่าทำปากบิดปากเบี้ยวจากไม่เอาเพราะการทำปากบิดปากเบี้ยวเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อมันเกร็งตัวการนวดเนี่ยแทนที่จะยกกระชับได้มันจะไม่สามารถยกกระชับได้ดีเพียงพอนะคะใครอยากรู้เทคนิคดีๆแบบนี้ใครอยากเรียนนวดหน้าพิมพ์คำว่าสนใจไว้เลยหรือจะซื้อสินค้าก็สนใจไว้เลยมีโปรโมชั่นให้
มีปัญหาร่องหว่างคิ้วจะนวดหน้าท่าไหนดี บอกเลยนะคะ ว่าวันนี้ทำมาเตือนภัยเลย ถ้านวดแบบไม่ถูกวิธีเนี่ยมันจะทำให้เกิดรอยย่นเพิ่มมากขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก่อนการนวดจะต้องเพิ่มเติมความชุ่มชื้นก่อน ธัญก็จะเลือกใช้ตัวน้ำมันมะรุมค่ะ มีวิตามิน A E C เข้มข้นช่วยกระชับรูขุมขนต่อต้านริ้วรอย แล้วก็จะเริ่มนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณหน้าผากนะคะทำไมถึงต้องนวดหน้าผากก็มีปัญหาร่องหว่างคิ้วอ่ะไม่ได้คุณต้องรู้ก่อนเลยว่ากล้ามเนื้อทุกมัดเนี่ยมันทำงานเชื่อมต่อกัน มันมีทั้งจุดเกาะต้นและจุดเกาะปลาย คุณจำเป็นที่ต้องนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณมัดนั้นก่อน เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยเวลาที่มันตึงมันเครียดมันเกร็ง มันจะส่งผลทำให้เกิดริ้วรอยร่องลึกได้ เพราะฉะนั้นนั่นแหละค่ะสาเหตุที่ท่านต้องนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อก่อน ท่านจะเลือกนวดบริเวณหน้าผากนะคะ แล้วก็คิ้ว แล้วหลังจากนั้นก็มาล่องหว่างคิ้ว เพียงแค่นี้ค่ะ 2 ตัวช่วยเนี่ยดีๆเลยที่แก้ปัญหาลดเลือนริ้วรอย นวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อก็คือ Jade Roller กับน้ำมันมะรุม ใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจเลย